อีกท่อนหนึ่งนักข่าวก็ไม่ลดละนะ
ค่ะ
นักข่าวก็ถามอีก พยายามจะถามนำว่าสถานการณ์ทางการเมืองในอนาคตที่ผบ.ทบ.คนใหม่จะต้องรับมือ
อืม
มันมีอะไร
อืม
มองอย่างไร
อืม ไปฟัง
บิ๊กแดงตอบว่า
อ่ะฟังกันเลยดีกว่าเชิญค่ะ
ว่าผู้การของเหล่าทัพคนใหม่ผู้บัญชาการทบคนใหม่นี้จะสามารถดูแลหรือว่า
โอ้ผมจะไปรู้แทนเขาไหมเนี่ย ไปถามก็ต้องไปรอวันที่1 ตุลาคมแล้วกันนะครับ
ว่าสถานการณ์ข้างหน้านี้ในปีหน้าการเมืองเศรษฐกิจความมั่นคงนี่มันจะ
ทำไมนะ
คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในประเทศหลังจากนี้ค่ะมันจะมีความวุ่นวายตรงนี้
จริงๆแล้วผมก็ยังมองไม่เห็นความวุ่นวายนะครับว่าจะมีอะไรเพราะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่าน ก็บริหารราชการแผ่นดินด้วยความโปร่งใส นะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรม ที่สำคัญก็คือท่านมีความเด็ดขาดนะฮะมีความเด็ดขาดในการบริหารโดยเฉพาะห่วงสถานการณ์โควิด นะซึ่ง จริงๆพวกเรากันเองเนี่ยควรจะ กลับมาชื่นชม นะครับในขณะที่ทั่วทั้งโลกเนี่ยเขาชื่นชมทีมแพทย์นะครับชื่นชมความมีวินัยของคนไทยในชาตินะครับ ซึ่งแตกต่างจากประเทศอื่นๆมากๆเพราะฉะนั้นจะถามผมว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆนะฮะผมไม่รู้จริงๆคือสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยมันต้องบางทีมันก็เป็นลักษณะ day by day นะครับมัน by มันไปนะครับมันไม่สามารถที่จะไป คาดการณ์ได้ว่าข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าคนที่จะมาเป็นจะทำยังไงอะไรยังไงอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับแต่ในส่วนตัวผมเมื่อ หมดภารกิจจบบทบาทผม ก็คือ ผมก็ set zero นะครับก็คือ set zero ตัวเอง
ก็นี่แหละไอ้คำสุดท้าย set zero
โอ้โหพาดหัวข่าวกัน
มัน กลายเป็นประเด็นพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ 30 กันยา
ใช่
set zero
ใช่บิ๊กแดงจะ set zero ตัวเองละ หลังเกษียณ
นักข่าวไม่จบ
อืมช่างซักนะ <laughs>
บิ๊กแดงบอกว่า30 กันยาผมจบ
เออ จบแล้วจะ
set zero
set zero แล้วอ่ะ
นักข่าวไม่ยอมจบนักข่าวถามต่อ
เออ
นักข่าวถามว่า ถ้านายกขอให้ไปช่วยงาน ท่านจะว่าอย่างไร
อืมเออคนก็อยากรู้นะคำถามเนี้ยงั้นไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะเชิญค่ะ
ใช่
คือท่านนายกคงไม่ทำอย่างนั้นแล้วครับ แล้วตัวผมเองผมก็คงไม่เข้ามามีบทบาทอะไรนะครับอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่าน ปัจจุบันท่านบริหารราชการบ้านเมือง มาจากการเลือกตั้ง นะครับมาโดยรัฐธรรมนูญนะครับ การที่จะเลือกสรรบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาทำงานหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมว่า คง ไม่ใช่ผมนะครับ นะ
ทุกคนอยากรู้จริงๆหลังเกษียณเส้นทางต่อไปสถานีต่อไป
ค่ะ
ป้ายต่อไปของบิ๊กแดงจะเป็นอะไร
อืม
หลายคนก็พูดกันว่าจะไปเป็นรมว.กลาโหม
โอ้
หลายคนพูดกันถึงรองนายกหรืออะไรก็ว่ากันไปประมาณนั้นเยอะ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 
เยอะๆเนาะ ก็ คิดกันได้เยอะไงคิดกันได้เยอะ
แต่คราวนี้อย่าลืมนะครับ บิ๊กแดงเป็นสว
ค่ะ
โดยตำแหน่ง
ใช่แล้ว
ผบ.ทุกเหล่าทัพทั้ง6เหล่าทัพจะได้เป็นวุฒิสมาชิกโดยตำแหน่ง
ถูกต้อง6 ท่าน
ทีนี้ รัฐธรรมนูญเขาบัญญัติไว้ว่า ถ้าจะไปเป็นอะไรทางการเมืองต้องเป็นวรรค2
อืม
ปีใช่ไหม
ใช่เขาบอกต้องเว้นวรรค2 ปีถ้าจะไปเล่นการเมืองพูดง่ายๆอืม
ถ้าจะไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองหลังจากนี้ต้องเป็นวรรค2 ปี
อืม
มันก็มีประเด็นตามกันเข้ามาทันทีมันเกิดสงครามตีความ
ค่ะ
บทบัญญัติดังนั้น ไม่ได้ครอบคลุมถึงสวโดยตำแหน่ง
อืม
หรือเปล่า
เหรอคะต้องไปดูแล้วว่ามีเขียนตรงไหน
ไม่รู้
ต้องไปดูกันอีกช็อตหนึ่งนะถ้าถึงเวลานั้นก่อน
ก็เหมือนกับ สถานีต่อไปของบิ๊กแป๊ะไง
อย่าเพิ่งคิดดีกว่าเพราะตำแหน่งยังไม่มาเดี๋ยวตำแหน่งมาจริงๆแล้วค่อยคิดละกันอย่าคิดไปก่อนเขาบอกอย่าคิดไปก่อน
เหรอฮะ
อย่าเรื่องเพิ่งคิดก็บอกจะไปคิดกันทำไมในเมื่อก็จะไม่ได้มารับตำแหน่งอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวบิ๊กแดงก็บอกได้ไงอย่าเพิ่งคิดแทน
อ้าว